ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากนะครับที่ได้นำเสนอร่างแก้ไขกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังนะครับในวาระที่1นะครับในห้วงเวลาเดียวกันกับการพิจารณางบประมาณปี 2568 ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับนะครับ ไปจังหวะในการที่จะพิจารณานะครับร่างงบประมาณเนี่ยตั้งแต่ปี 2563 หรือก่อนหน้านั้น เรื่อยมาครับจากปี 63 64 65 66 67 68 ถ้าท่านประธานและเพื่อนสมาชิกนะครับได้เข้าไปอ่านในข้อสังเกตนะครับ ก็จะพบว่ามีกรรมาธิการนะครับพิจารณาร่างงบประมาณทุกปีงบประมาณตั้งข้อสังเกตในเรื่องของเงินนอกงบประมาณอยู่ทุกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินนอกงบประมาณของเหล่าทัพต่างๆถามว่าทำไมเพื่อนสมาชิกตลอดจนคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างงบประมาณทุกท่านถึงให้ความสำคัญกับเงินนอกงบประมาณก็เพราะว่าครับ ถ้าเรารู้ข้อมูลของเงินนอกงบประมาณและศักยภาพในการหารายได้ที่เป็นเงินนอกงบประมาณจากหน่วยราชการต่างๆโดยเฉพาะกองทัพก็จะทำให้สภาแห่งนี้ตลอดจนรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะวางแผนงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำมากขึ้นหมายความว่ายังไงครับท่านประธานครับหมายความว่าสำหรับกองทัพหรือหน่วยงานใดก็ตามที่มีขีดความสามารถในการหารายได้ของตัวเองแล้วสามารถพึ่งพาแหล่งรายได้ของตัวเองแล้ว รัฐบาลก็สามารถที่จะจัดงบประมาณในลักษณะที่ย่อมเยาลงเสียหน่อยเพื่อจะได้กันงบประมาณส่วนนั้นไปให้กับหน่วยงานที่จำเป็นในการที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขหรือไปเพิ่มในส่วนของสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนหรือลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหรือไปทำในโครงการที่ใช้ในการฟื้นฟูหรือกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นกลางยาว ผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ปัจจุบันครับอย่างที่รู้กันครับสมาชิกทุกท่านคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างงบประมาณปี 68 ที่กำลังพิจารณากันอยู่วันนี้กลาโหมเข้า ก็ต่างก็รู้กันดีครับว่าถ้าเงินนอกงบประมาณไม่มีความโปร่งใส ตรวจสอบไม่ได้ไม่สามารถตรวจสอบได้ถูกต้องตามหลักการทางบัญชีการวางแผนงบประมาณทั้งหมดก็จะขาดประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิง ดังนั้นครับนี่คือเหตุผลใหญ่ที่สุดในการที่ผมเสนอแก้ไขพรบวินัยการเงินการคลังในครั้งนี้ครับซึ่งจะมีทั้งสิ้นอยู่3ส่วนด้วยกัน ที่สำคัญสำคัญนะครับ ส่วนที่1นะครับ ผมเสนอแก้ไขในมาตราที่ 28 ครับ เดิมครับพรบฉบับนี้นะครับระบุเอาไว้โดยสังเขปผมขออ่านและก็สรุปโดยสังเขปก็แล้วกันนะครับ โดยสรุปนะครับในมาตรา 28 ระบุเอาไว้ว่าในการดำเนินโครงการของรัฐบาลที่รัฐบาลต้องรับภาระชดเชยค่าใช้จ่ายหรือต้องยอมรับการสูญเสียรายได้ในการดำเนินนโยบายนั้นก็คือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับ กฎหมายระบุว่าให้กระทำได้ในเฉพาะที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของกฎหมายเพื่อฟื้นฟูหรือกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนหรือเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูประชาชนที่ประสบกับผลกระทบจากสาธารณภัยและวินาศกรรมต่างๆกฎหมายยังระบุเอาไว้ครับว่าคณะรัฐมนตรีจะต้องพิจารณาภาระทางการคลัง ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคตผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินนโยบายและแนวทางการบริหารจัดการภาระทางการคลังของรัฐและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น โดยภาระที่รัฐต้องรับชดเชยค่าใช้จ่ายในการดำเนินนโยบายต้องมียอดคงค้างไม่เกินกว่าอัตราที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังกำหนดกฎหมายเขียนไว้รัดกุมมากๆครับ ซึ่งการพิจารณาภาระทางการคลังที่อาจเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคตเนี่ย ที่รัฐบาลให้ความสำคัญในมาตรา 28 นี้ตามที่ผมได้นำเรียนไปครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะการดำเนินนโยบายก็ต้องคำนึงถึงภาระทางการคลังการสูญเสียรายได้ที่อาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่คนที่ควรรู้ที่สุด ไม่ใช่คณะรัฐมนตรีครับแต่เป็นใครครับท่านประธานครับเป็นประชาชนครับที่เป็นผู้ที่ต้องแบกรับภาระและต้องเสียภาษีและเป็นเจ้าของเงินแผ่นดิน ประชาชนหลายคนบอกกับผมว่าอ้าวรับภาระยังไงไม่เคยมีรัฐบาลไหนมาทวงเงินออกจากกระเป๋าฉันเลย หนี้สาธารณะ แต่ หนี้สาธารณะที่ประชาชนแบกรับต้องแลกมาด้วยกับข้อจำกัดหรือความจำกัดจำเขี่ยในการพัฒนาประเทศการพัฒนาการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและการปรับปรุงสวัสดิการเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถ้าหนี้สาธารณะมากขึ้นรัฐบาลก็ต้องจัดสรรงบประมาณไปใช้หนี้เงินที่จะเอามาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานก็ย่อมเยาลงเงินที่จะเอามาปรับปรุงคุณภาพชีวิตเอามาปรับปรุงสวัสดิการเอามาปรับปรุงเรื่องบริการสาธารณสุขให้กับประชาชนก็ลดน้อยถอยลงตามลำดับนี่คือภาระการใช้หนี้ของพี่น้องประชาชนที่ต้องแบกรับทั้งในปัจจุบันและอนาคตประชาชนที่ว่านั้นหมายรวมถึงประชาชนคือลูกหลานของเราที่วันนี้เขายังไม่ลืมตาดูโลกด้วยซ้ำนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับ ผมจึงเสนอให้เพิ่มประโยคครับในวรรคที่3ครับเพราะคนที่พึงรู้ที่สุดคือประชาชนครับ จึงแก้ไขเพิ่มเติมนิดเดียวเท่านั้นครับในมาตรา 28 โดยให้ใส่ประโยคที่ว่าให้รายงานยอดคงค้างดังกล่าวต่อสาธารณะผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงการคลังเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมและก็กำกับติดตามการดำเนินการนโยบายของรัฐบาล ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรนะครับจะรายงานให้ประชาชน ทราบเพิ่มเติมก็ไม่ใช่เป็นปัญหาครับเพราะในมาตราที่ 29 ในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินการทางนโยบาย ก็ยังกำหนดให้เปิดเผยต่อสาธารณะ และประชาชนได้ทราบเลยครับดังนั้นยอดคงค้างต่างๆภาระทางการคลังต่างๆจะเปิดเผยให้กับประชาชนผู้ที่ต้องเป็นผู้แบกรับทราบร่วมด้วยก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด ยกตัวอย่างง่ายๆครับที่กำลังฮือฮากันอยู่กำลังพูดถึงกันอยู่อย่างโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ที่รัฐบาลมีภาระทางการคลังก้อนมหาศาลเนี่ยนะครับโดยมาจากงบ 67 175,000 ล้านบาทงบปี 68 15,207 152,700 ล้านบาทนะครับ ผ่านธกส.ก็ 172,300 ล้านบาทรวมแล้วก็ประมาณ 500,000 ล้าน ผมว่าพี่น้องประชาชนควรต้องรับทราบถึงภาระทางการคลังที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคตและผลกระทบต่อการดำเนินนโยบายด้วย นะครับ ดังนั้นการแก้ไขในมาตราที่ 28 ก็จะทำให้ประชาชนได้ติดตามกำกับนโยบายของรัฐได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะครับ ส่วนที่2ครับ ส่วนนี้คือไฮไลท์เลยครับคือเงินนอกงบประมาณโดยเฉพาะของกองทัพนะครับในมาตรา 61 วรรค 2ครับแต่เดิมนะครับระบุเอาไว้โดยสังเขปว่าเงินนอกงบประมาณให้มีเท่าที่จำเป็น เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่หรือการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของการมีเงินนอกงบประมาณนั้น เงินนอกงบประมาณของหน่วยงานของรัฐให้นำมาฝากไว้ที่กระทรวงการคลัง หน้าประโยคต่อไปครับ เว้นแต่จะมีกฎหมายหรือได้ทำความตกลงกับกระทรวงการคลังไว้เป็นอย่างอื่น ข้อนี้ครับในมาตราที่61เป้าประสงค์สำคัญคือต้องการให้การจัดการเงินนอกงบประมาณมีความโปร่งใสครับ นะฮะ และที่ผ่านมาครับ ที่ผมได้นำเรียนในข้างต้นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณก็ตั้งข้อสังเกตอยู่ทุกปีไปดูรายงานข้อสังเกตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินนอกงบประมาณของกองทัพที่มีสูงถึง 18,000 ล้านบาทหรือประมาณ 8% ของงบกลาโหมเนี่ยนะครับก็ถูกตั้งข้อสังเกตจากคณะกรรมาธิการงบประมาณมาโดยตลอด การที่กองทัพและหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับจะบริหารจัดการเงินนอกงบประมาณด้วยตัวเองเนี่ย ผมยืนยันว่าสามารถทำได้ครับ แต่ควรต้องมีกฎหมายกำกับเอาไว้อย่างชัดเจนมีกฎหมายระดับพระราชบัญญัติตราเอาไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้การจัดการเงินนอกงบประมาณมีความโปร่งใส มีการตรวจสอบทางบัญชีที่ถูกต้องการที่กองทัพนะครับทำเพียงข้อตกลงกับกระทรวงการคลังเพียงเป็นกระดาษ A4 ไม่กี่แผ่นไม่กี่หน้าเนี่ย จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลครับ ผมอ่านในรายงานสอบถามความคิดเห็นตามมาตรา 77 ครับท่านประธาน มีหลายหน่วยงานราชการผมขออนุญาตติติงสักนิดหนึ่งอ้างแต่ว่าถ้าทำเช่นนี้แล้วจะไม่สะดวก ถ้าเป็นเงินของอธิบดีเป็นเงินของท่านเอง ท่านจะเอาความสะดวกจะไปซื้อไปจ่ายไปใช้อะไรผมไม่ว่า แต่เงินนอกงบประมาณก็เคยมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าคือเงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนจะเอาความสะดวกเข้าว่าไม่ได้ ต้องเอาความโปร่งใสเป็นที่ตั้งเอาการตรวจสอบได้เป็นที่ตั้งครับ ดังนั้นครับ การมีเอกสารเพียงข้อตกลงไม่กี่แผ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล ด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้ธุรกิจกองทัพเสนาพาณิชย์ต่างๆอยู่ในแดนสนธยาและสิ่งต่างๆเหล่านี้จะบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อกองทัพไปเรื่อยๆ ยิ่งอ้างว่าเป็นความลับยิ่งอ้างว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงยิ่งทำให้ประชาชนตั้งคำถามถึงความโปร่งใส ว่าการที่กองทัพมาทำมาหากินกลายเป็นเรื่องความมั่นคงไปได้อย่างไรหรือเป็นความมั่นคงในกระเป๋าของนายพลคนไหนกันแน่ แล้วทำไมต้องลับครับ หรือแท้ที่จริงแล้วมันลับจริงๆแต่เป็นเรื่องที่ลับๆล่อๆผมจึงเสนอให้การจัดการเงินนอกงบประมาณโดยที่ไม่ต้องเอามาฝากไว้ที่กระทรวงการคลังเนี่ยต้องมีกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติกำกับเท่านั้นเหมือนกับสถาบันอุดมศึกษาต่างๆซึ่งเขาก็ทำกันได้ และข้อตกลงที่เป็นกระดาษเพียงไม่กี่แผ่น เป็นเรื่องที่เรายอมรับไม่ได้อีกต่อไป ในเมื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณในปีก่อนๆจากทุกพรรคจนถึงปัจจุบันก็ติติงในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสภาแห่งนี้จะโหวตรับนะครับในวาระที่1และไปแก้ไขปรับปรุงในชั้นกรรมาธิการต่อไปไม่อย่างนั้นครับไม่รู้ว่าจะเขียนในรายงานข้อสังเกตไปเพื่ออะไร สำหรับข้อตกลงระหว่างหน่วยงานของรัฐกับกระทรวงการคลังที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หลายท่านอาจจะให้ความสนใจกับประโยคนี้ว่าที่บอกว่าพระราชบัญญัติ ข้อตกลงที่เกิดขึ้นก่อนพระราชบัญญัตินี้บังคับที่กฎหมายแก้ไขเนี่ยนะครับเพื่อให้เงินนอกงบประมาณไม่ต้องไปฝากไว้ที่กระทรวงการคลังก็ให้ข้อตกลงนั้นสิ้นผลไปและให้นำเงินนอกงบประมาณนั้นไปฝากไว้ที่กระทรวงการคลัง ในส่วนนี้ที่หลายท่านติติงว่าอาจจะไม่ทันในการตรากฎหมายก็ไม่เป็นไรครับในเรื่องนี้ในชั้นกรรมาธิการก็สามารถหารือเพื่อกำหนดกรอบระยะเวลาที่เหมาะสมในชั้นกรรมาธิการวิสามัญได้ซึ่งก็ไม่ขัดต่อหลักการในภาพใหญ่ของการเสนอแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ของผมแต่อย่างใด สุดท้ายครับท่านประธานครับในมาตราที่76อันนี้ก็มีแนวคิดเดียวกันกับมาตราที่28ครับ ก็คือในกรณีที่กระทรวงการคลังเนี่ยปกตินะครับกฎหมายนะครับกำหนดให้กระทรวงการคลังต้องจัดทำรายงานสถานะหนี้สาธารณะหนี้ภาครัฐและความเสี่ยงทางการคลัง ในวันสิ้นปีงบประมาณและเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลัง ด้วยเหตุนี้ครับในเมื่อคณะรัฐมนตรี นะครับเขาบอกว่าเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบรายงานแล้วนะครับ แต่เดิมคือจบแล้วครับ ผมก็แก้ไขปรับเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าเมื่อคณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วก็ควรจะต้องมีการเปิดเผยรายงานดังกล่าวต่อสาธารณะผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงการคลังด้วยเพราะ ภาระเพราะหนี้ภาครัฐหนี้สาธารณะและความเสี่ยงทางการคลังใครเป็นผู้แบกรับครับท่านประธานประชาชนครับ ประชาชนเป็นผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงทางการคลังครับไม่ใช่คณะรัฐมนตรีครับดังนั้นประชาชนก็พึงรู้ได้ว่าความเสี่ยงทางการคลังหนี้ภาครัฐหนี้สาธารณะเป็นเท่าไหร่ครับ นะฮะ ดังนั้นนะครับผมจึงเติมและแก้ไขประโยคเหล่านี้นะครับลงไปในพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังอยู่ทั้งสิ้น3ประการก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับในเมื่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ก็ติติงในเรื่องของเงินนอกงบประมาณโดยเฉพาะเงินนอกงบประมาณของกองทัพเรื่อยมามีการระบุไว้ในรายงานข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณเรื่อยมาก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะช่วยกันโหวตรับนะครับในวาระที่1และไม่มีเหตุผลใดๆเลยครับที่จะปฏิเสธและผมฝากไว้นิดนึงครับผมได้ยินเสียงแว่วๆมาครับว่า รัฐบาลจะอุ้มกฎหมายนี้ไปศึกษา 60 วัน จะศึกษาอะไรครับ เพราะว่าถ้าท่านอ่านรายงานข้อสังเกตมาตั้งแต่ปีไหนปีโน้นนะครับปีมะโวก่อนปี 63 ด้วยซ้ำไปเพราะปี 63ผมเป็นคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณนะครับ ก่อนปี 63 ด้วยซ้ำไปครับก็รู้ต่างรู้ปัญหาคุยกันในคณะกรรมาธิการวิสามัญอยู่ทุกปีงบประมาณจะอุ้มไปทำไมครับ60 วันครับผมคิดว่า ควรที่จะต้องโหวตรับและเร่งแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้โดยเร็วเพื่อให้เงินนอกงบประมาณโดยเฉพาะเงินนอกงบประมาณของกองทัพมีความโปร่งใสและเงินเหล่านั้นถูกใช้เพื่อประโยชน์และคุณูปการของประชาชนอย่างแท้จริงเดี๋ยวผมจะดูครับว่าวันนี้รัฐบาลจะอุ้มไป60 วันจริงหรือเปล่าและจะเอาเหตุผลอะไรมาอุ้มนะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ